มีการแชร์รูปครับการปลูกหญ้าเขาบอกว่าบนถนนเป็นทางเลี่ยงเมืองจากอำเภอเมืองกาฬสินธุ์นะครับไปยังตลาดก็หลายร้อยเมตรอยู่แหละก็ถามว่าปลูกทำไมตรงนี้ล่าสุดครับ นายวิจิตรงามชื่นโยธาธิการและผังเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์รับหน้าเสื่อมานะครับบอกว่าทีมข่าวมาดูนี่เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังลงพื้นที่ไปสำรวจถนนสายนี้นะ แล้วก็เอาภาพก่อนและหลังนี่ครับพี่นักข่าวดู ปรับปรุงถนนเนี่ยเอามาเปรียบเทียบกันนี่หลังก่อน
อืม
แล้วเขาสลับไอ้ไหล่ทางกับไอ้นี่ทำไมอ่ะไม่เข้าใจ ไม่เป็นไรเอาดูไปก่อนนะครับท่านก็บอกว่าเขาเนี่ยได้รับมอบหมายมาอีกทีจากท่านอธิบดีเลยนะท่านอธิบดีกรมโยธาธิการและผังเมืองให้ลงพื้นที่มาทำความเข้าใจกับประชาชนซิชี้แจงสื่อมวลชนซิว่าโครงการนี้เป็นโครงการก่อสร้างระบบระบายน้ำหลักเพื่อบรรเทาปัญหาน้ำท่วมพื้นที่ชุมชนเมืองกาฬสินธุ์ฟังดูท่อนนี้ก็ดูมีเหตุผล
ครับ
งบเท่าไหร่อ่ะ งบ67ล้านกว่าบาทนะครับซึ่งดำเนินการมาตั้งแต่7มีนาคม2568จะสิ้นสุดสัญญานะครับ27ตุลาคม2569รวมระยะเวลา600วันนะพื้นที่ที่มีการแชร์รูปเนี่ยมันเป็นการวางท่อระบายน้ำขนาด1 เมตรครึ่งอ่ะคูณเมตรครึ่ง
อืม
ยาว848เมตรนะครับเกือบโลอ่ะเกือบ1กิโลเมตร เพื่อรับน้ำที่ระบายจากในเมืองกาฬสินธุ์ลงสู่ลำน้ำเปล่าเอาฟังดูก็มีเหตุผล
ครับ
กรมโยธาธิการขออนุญาตใช้พื้นที่กรมทางหลวงซึ่งกรมทางหลวงเขามีระเบียบจำได้ไหมไอตอนบุรีรัมย์ที่เขาไปขุดชิดอ่ะ
อืม
เขาบอกเวลาคุณจะทำถนนของกรมทางหลวงเนี่ยคุณต้องทำตามมาตรฐานก็คือต้องถมดินบดอัดแน่นและต้องมีวัสดุปลูกคลุมดินว่ะ
อ๋อเลยเป็นที่มาของหญ้านี่เหรอ
นี่แหละนั่นเป็นระเบียบของกรมทางหลวงไปใช้ที่เขาไง
อ๋อ
นะครับก็เป็นช่วงขอบทางจนถึงทางเท้า